สวัสดีทุกท่านครับผมสุพรรณออโต้คาร์ครับชุมแพขอนแก่นครับผมร่วมกับออนไลน์คาร์เซ็นเตอร์ครับชุมแพขอนแก่นเช่นเดียวกันครับ ได้ Suzuki Swift มาใหม่ครับผมบอกเลยว่าราคาน่าใจหายมาก น่าตกใจมาก Suzuki เนี่ยแบรนด์ Suzuki เนี่ยตอนนี้ราคาลงแรงครับลงแรงที่สุดในบรรดารถเก๋งทุกยี่ห้อ แรงมากๆ ใครได้ใช้ใครได้ซื้อไปใช้เนี่ยรับรองว่า คุ้มคุ้มมากครับตอนนี้ เพราะว่าราคานี้ลงหายไปต้องมีแสนกว่าบาทครับผม คันนี้เป็น Suzuki Swift นะครับ 2.1.2 ออโต้รุ่น GL ปีพศ 18 เป็นตัวหน้าใหม่ครับผม สมัยก่อนเคยขาย 300,000 กว่าครับ รุ่นนี้เป็นหน้าใหม่โฉมปัจจุบันเลย ตอนนี้มาเหลือแค่ 229,000 บาทครับ ดาวน์ 21 บาท ค่างวด 4,400 บาท 7 ปี 84 งวด ส่งเท่ากันทุกงวดตลอดทั้งสัญญา ทำสัญญาออนไลน์ได้ทั่วประเทศ ส่งรถฟรีถึงบ้าน รับประกันรถหลังการขาย ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้ครับผมตลอด 24 ชั่วโมง 0803629189 ครับผม รถดีรถสวยครับผม แล้วราคานี่โอ้โห เร้าใจเลยครับ ราคาร่วงสุดๆ ครับผม น่าซื้อ น่าใช้ น่าค้นหามากครับ ใครยังไม่มีรถใช้ต้องจัดนะครับผม สวัสดีครับ